ได้เล่นแน่ๆแหละ อ่าเฮ้ย ผมไม่ให้มาเล่น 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 ไม่ให้มาเล่น ผมไม่ให้มาเล่น ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น เออ ไก่ตันไหนเป็นยังไงนะทุกคน ประมาณนี้นะครับสำหรับไก่ตันนะครับทุกคน ไก่ตันอ่ะค่อนข้างจะโกงเลยนะทุกคนแบบ อืม ค่อนข้างโกงอ่ะนะครับ โอเค สวัสดีครับผม ซี พี ยู นะครับ แล้ววันนี้นะครับ เราจะมาแจกสคริปต์ใหม่ของ Blue Lock Rival นะครับ ซึ่งเป็น map จากอนิเมะ Blue Lock นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบที่ค่อนข้างมีหลายคนเรียกร้องให้ผมมาแจกกันเยอะแยะเลยนะครับ ก็แน่นอนครับว่าตาม step ผมก็คือจะไม่แจกค่ายอื่นนะครับ ก็จะมาทำสคริปต์เองแล้วก็แจกนะครับ ก็เรียบร้อยครับผมใช้เวลาในการทำวันนี้ไปทั้งหมด สิบแปด ชั่วโมงนะครับผมที่เป็นสคริปต์มีคีย์นะครับ แต่ว่าหนึ่ง step เท่านั้นนะ หาโคตรง่ายนะครับ แล้วก็ใคร run มาเนี่ย แล้วมันขึ้นเป็นแบบโปรเจกต์ต้าเป็นรูปแบบเนี้ย กดไปมันจะเป็นการแบบ copy ดิสของใครไม่ชอบหรือรำคาญ อันนี้ฟังก์ชันแรกมาดูกันก่อนเลยนะครับ เป็น redeem all code นะครับ โค้ดทั้งหมดให้เรานะครับ ใครอยากรู้ว่ามันใส่โค้ดอะไรให้อยู่นะครับ ก็สามารถกด เอฟ เก้า มาดูได้นะครับฟังก์ชันทั่วไปก็มีไก่ตันโหมด auto teleport ball steal ball goal แล้วก็ goalkeeper อันนี้ก็มีบิงฟุตบอลแบบที่เป็น button ด้วยนะ อ่ะ ไก่ตันโหมดก็ยังไง ไก่ตันโหมดก็จะเป็นการ teleport หรือ steal ball เพื่อจะทำการเอาไปทำคะแนน แล้วก็เราจะได้เงินได้ อี เอ็กซ์ พี แหล่งต่างว่าไปนะครับ ก็ค่อนข้างอยู่นะ เปิดวันเดียวก็เป็นล้านแล้วมั้งนะครับ ถ้าแบบคนไม่ออกหนีกันหมดก่อนนะ นี่เป็น teleport ball teleport ball เนี่ยก็เหมือนกับการวาร์ปครับ เหมือนกับการวาร์ปไปเอาบอลแล้วก็กลับมาที่เดิม Steal ball steal ball คือการวาร์ปไปแล้วก็สไลด์ใส่เขาแบบเหมือนกับไปสิงร่างเขาแล้วก็กด E ใส่เขา E หรือ C วะนะครับ แล้วก็สแปมใส่เขาแล้วก็ได้บอลมาแล้วนะครับ แล้วก็ goal goal ก็จะทำการเอาลูกบอลที่เรามีอยู่เนี่ย คืออันนี้คือต้องมี requirement ก็คือต้องมีลูกบอลอยู่กับตัวนะ จากนั้นมันจะทำการเอาไปยัดโกฝั่งตรง ง่ายมากๆ auto goalkeeper ก็จะเป็นการ auto save ลูกยิงนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างชิล อันนี้มันจะแบบเซฟลูกยิง ไม่รู้อ่ะ มันไม่มีโอกาส มัน มัน มันโอกาสเซฟก็ค่อนข้างต่ำ แต่ว่า กับการแบบเขายิงมาใช่ไหมครับ เราก็จะทำโกเราก็จะทำการวาร์ปไปเก็บลูกกลางอากาศไปเลย หรือถ้าเป็นพื้นก็จะวาร์ปไปเอาลูกตรงนั้นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าลูกไวเกินจนซีเฟรมมันไปไม่ทันเนี่ย ก็อาจจะพลาดนะครับผม อันนี้ก็เป็นเลือกทีมนะทุกคนนะผมก็จะโคมดูน่าจะมีคนเอาไปแล้วนะทุกคน ตำแหน่งเอ่อกองหน้านะครับ ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างเอ่อฮอตนะครับผม ลองเอาเป็นอย่างอื่นดู ซ้ายปีกขวาอะไรแบบนี้นะ มาแล้วทุกคน นะครับ อันนี้ก็เป็น cosmetic ของตัวล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ผมเป็น Hacker King เก้าเก้า นะครับ เออ ไอ้นี่ก็ยังไงเนี่ย ฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งเขาใช่ไหมโอเค ได้รู้เรื่องอะไรแล้วผมว่า ก็ฝั่งเขานะครับ ปรับเป็นอันนี้ก่อน ได้เล่นแน่ๆครับผม โอเคครับผมนะครับ อันนี้ปรับไปก่อนนะ อันนี้เปิดเป็น Switch Team Button ก็สามารถกดเปลี่ยน เปลี่ยนตำแหน่งได้อะในระหว่างแบบเล่นเกมอยู่ อ่านี่เขาออกไปแล้วนะผมก็ Infinity Stamina ก็ คล้ายๆครับคากับเวลาเราวิ่งใช่ไหมมันจะแบบกิน stamina ได้นะ เห็นไหมมันเวลามันจะกิน stamina นะครับเยอะมากๆเลยได้มึงเสียบกูแบบนี้ได้ที่เล่นแน่ๆไอ้สัสครับแล้วก็ no skill cooldown ก็ จะเป็นการใช้ skill ได้แบบไม่ cooldown เลยนะครับ ควยอะไรอะมึงควยอะไรอะเมื่อกี้มึงห้าวเหรอ ห้าวเหรอห้าวเหรอ ควยอะไรอะไอ้เหี้ย สแปมคะแนนกูเหรอไอ้สัตว์มึงได้เล่นแน่ๆแหละไอ้เหี้ยมึงควยอะไรอ่ะ มึง ควยอะไรอ่ะ <coughs> ก็ประมาณนั้นครับผม auto dribble ก็ปรับระยะได้นะตามความเหมาะสมเลยนะครับ อันนี้ก็ผมก็ เดี๋ยวผมลองเอาลูกมาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะได้ dribble โชว์นะครับ อันนี้มันจะเป็นการแบบถ้าใครคิดจะสไลด์เราหรือคิดไหมมันก็จะ dribble ให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างชิลครับผมไหมจะ dribble ให้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ฝั่งเขาจะโดนหักขาด้วยแต่ว่ามีโอกาสพลาดเหมือนกัน เพราะว่าแบบเหมือนกับแอนิเมชันมัน cooldown ไม่ทันอะเนาะทุกคนเนาะ ครับ อันนี้ก็ทุกคนคือบันไดให้ผมในการได้ลูกนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะมาคิดจะมาอะไรใส่ผมนะครับ นี่นะครับ โดนไปคนที่สองแล้วนะครับ ผมไม่ได้กด dribble นะครับ แต่ว่าใช้โปร auto dribble ของผมนะครับ ฟังก์ชันต่อไปคือ Magnet Ball นะครับ Magnet Ball คือยังไงนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างชิล ครับ Magnet Ball คือยังไง Magnet Ball คือเหมือนกับเป็นการที่แบบ ลูกบอลอ่ะ มันมันฟรีใช่ไหมนะครับ มันก็จะทำการมาหาเรานะ เดี๋ยวผมปรับไปสักร้อยหนึ่งนะครับ บอล ลองเตะไปนู่นนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่ามันจะเห็นไหมมันจะมาหาผมนะครับบอลเฮียเนี่ย ครับ ครับมึงเหนียวมึงเหนียวมึงเหนียว <laughs> ครับเห็นไหมไอ้ดูดูลูกบอลมันจะมาหาผมเห็นไหม ลองเตะไปมุมหูดูนะครับ นะครับว่าลูกบอลมันจะมาหาผมนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะปิงปิงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปิงก็เข้าไปแล้วนะครับ เอาไอ้เหี้ยผิดโก ขอโทษ โอ้โห ที่ผ่านแล้วทุกคนคือคือผมอะมึนจัดเลยตอนเมื่อกี้คือผมแบบผิดโกอะทุกคน get get ปะ มามามา active แล้ว active แล้วเอาจริงแล้วนะผมเอาจริงผมเอาจริงแล้วนะผมเอาจริงแล้วนะผมเอาจริงแล้วนะไปนะครับลั่นไปหนึ่งที่นะครับผมนะครับเล่นเล่นแค่นี้ก็โกงแล้วความจริงอ่ะเออเล่นแค่นี้ก็โกงแล้วนะครับเห็นไหมว่าลูกบอลมันพยายามจะมาหาผมนะครับเห็นไหมเนี่ยมันดิ้นมานะครับไม่ต้องเล่นมึงไม่ต้องเล่นมึงไม่ต้องเล่นนะครับบางคนมันก็สแปมกด E ครับผมสแปมแบบสไลด์อ่ะดูคน get ป่ะแล้วก็พอมันสแปมสไลด์อ่ะมาได้ไอ้เหี้ยนี้ได้เล่นแน่ๆมึงได้เล่นอีกคนมึงได้เล่นอีกคนมึงได้เล่นอีกคนนะมึงได้เล่นอีกคนนะอ่ามึงมีเหมือนกันเหรอมึงมีเหมือนกันเหรอมึงมีเหมือนกันเหรอนะครับเห็นไหมคือเรากดดันเขาจนเขาต้องปล่อยลูกอะครับ get ปะควายควายเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ Changer Tool เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Style Flow Cosmetic นะครับหรืออะไรก็ตามนะครับนี่ก็ค่อนข้างชิลนะครับเดี๋ยวผมปล่อยเขาทำลูกดีกว่านะผมเสียเวลานะครับอ่ะแล้วก็เนี่ยผมเปลี่ยนสไตล์เนี่ยผมอยากเปลี่ยนเป็นตัวดอนเอ่อโรเลนโซตัวใหม่ล่าสุดแบบเนี้ยแล้วก็ Flow ก็เปลี่ยนเป็น Flow ของเขาพวกชุดแต่งตัวอ่ะก็เหมือนกับชุดแต่งตัวใหม่ใช่ไหมที่เพิ่งมาเนี่ยไอ้เช่นแบบฟันทองแบบพวกชิโดปีกของชิโดแบบนี้นะครับเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างเลยนะทุกคนอันนี้ผมเปลี่ยนจัดให้แล้วนะทุกคนนี่เปลี่ยนได้หมดทุกอย่างนะครับอ่านะครับผมผมว่าผมชอบ cosmetic เออคอส cosmic นะเพราะว่ามันแบบเพราะว่าตัวผมมันมันมันไม่มีอะไรไงมันไม่มีชุดแต่งตัวใส่ไงครับก็เลยแบบชอบทุกคนนะไปเปลี่ยนเป็นลอเรโซแล้วนะครับแล้วก็เออโฟก็เมื่อกี้เพิ่งเปลี่ยนไปเป็นเขาเหมือนกันนะเขาโตครับแบบนี้อ่ะอันนี้ก็เปลี่ยนได้ทุก flow นะครับเปลี่ยนได้ทุก flow เปลี่ยนได้ทุกสไตล์นะครับผมแต่ถ้าออกแล้วมันจะหายนะแต่ถ้า cosme แต่ถ้า cosmetic กับพวก Go Effect การ์ดอะไรนี้ไม่หายนะครับอันนี้ผมก็เปลี่ยนได้ตามใจนะครับก็เดี๋ยวผมบอกให้ฟังนะครับไอเดี๋ยวใช้ให้ดูนะครับว่าที่ผมบอกว่าแบบอันเนี้ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อ teleport บอลมาหาผมก่อนนะได้นะครับมันไม่ทันขออนุญาตนะครับอ่าบอลมาอยู่กับผมแล้วนะครับเกมไม่ใช่เหรอตายดิเลนแน่ๆเลยมึงโดนกูโดนกูโดนกูขอบคุณครับนะครับก็นี่นะครับ Zombie Dribble ก็ใช้คู่กับ No Cooldown Skill ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ Dash อะไรแบบนี้ก็ได้ปกติครับผมแต่ว่าอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์ที่ผมบอกว่าเอฟเฟกต์มันไม่ครบแต่ว่าคนอื่นคนอื่นเห็นประมาณนี้เลยนะก็โฟที่ผมบอกว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ อ่า อ่า ถามว่าทำไมยิงไม่เข้า จำที่ผมเปิดอันนี้ได้ปะไอ้ magnet ball ที่ผมบอกว่ามันจะดูด มันจะดูดมาหาผม ก็ประมาณนี้แหละครับ โบดิโบฟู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 ฟอฟอฟูฟ้าฟูปิวจุ๊บโอ้อ้าวเหี้ย ได้เล่นแน่ๆแหละ อ่า เฮ้ย ผมไม่ให้มันเล่น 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 ไม่ให้มันเล่น ผมไม่ให้มันเล่น ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น นี่เป็นพวก อี เอส พี อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่านี่มันเหมือนจะบั๊กนะ ต้องไปรอแก้นะครับ จะได้แค่บอลนะตอนเนี้ย พวกอันนี้ก็เป็นแบบพวก if ไม่ได้ reset reset selector อย่าไปใช้บ้างนะทุกคน แลกดอ anti ragdoll นะครับ อันนี้ no clip เออก็ทะลุกำแพงได้ ไฟล์ก็เหมือนกับการบินนะครับ แล้วก็แต่ไฟล์อ่ะกดปิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ได้ละตอนนี้ตอนนี้ได้แล้วละนะครับ ไปเลย ให้ดูดีกว่านะครับว่า เออไก่ตันไหนเป็นยังไงนะทุกคน ประมาณนี้นะครับสำหรับไก่ตันนะครับทุกคน ไก่ตันอ่ะค่อนข้างจะโกงเลยนะทุกคนแบบ อืม ค่อนข้างโกงอ่ะนะครับ ไก่ตันอ่ะ ถ้าเปิดไว้หนึ่งคืนแบบ แบบ เออแบบ แบบเพื่อนไม่ออกอะนะ แบบ ถ้าถ้าไปย้ายเซิร์ฟทุกวันก็ได้อยู่นะครับ คือคนส่วนใหญ่อะเวลามันแบบ เวลามันเจอโปรเนี่ยมันจะออกเลยนะ ก็คือมันจะไม่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาคือถ้ามันออกอะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้เงินแบบเนี้ยทีละยี่สิบยี่สิบไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันแบบยังอยู่แล้วมันยังดื้อรั้นนะอะไรแบบเนี้ย เราก็จะได้เงินเรื่อยๆนะครับ ทีละยี่สิบยี่สิบก็หนึ่งวันก็ล้านละมั้งนะครับ ล้านก็ได้นะดู เออนะครับ ก็ค่อนข้างชิลเลยนะครับสำหรับซิป เออ แล้วก็ไม่รู้พูดไปยัง แต่ว่าการ custom ทีมก็สามารถทำได้ด้วยครับ โดยการกดตรงนี้นะเป็นอะไรแบบนี้ก็ปรับได้หมดเลย อันนี้นะครับก็ผมจะปรับนะครับเป็น อะไรเดียว เป็น นี่นะครับ เออเวลาผมเซตไว้แล้วนะครับ X color นะครับ อันนี้ใครจะปรับตามแบบนี้ก็ได้นะ ไม่มีปัญหา อ่า ผม เกลียดมานั่งได้ตรงใจผมไง ไปนั่ง แล้วก็กดอัปเดตทีมได้นะครับ ปุ้ม ตั้ง เอาเป็นว่าทำตามใจของคุณเลยนะครับ ก็คืออยากชอบทีมแบบไหนก็กดได้นะครับ เออ แล้วก็บนมือถือน่ะ กดปุ่มนะเพื่อปิด ขยายอะไรแบบนี้ก็ทำตามใจของคุณได้เลยนะครับ ว่า ผมก็ไม่รู้จะไปบอกยังไงดีนะทุกคนเนาะ ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับ ใครที่เอาคีย์ไม่เป็นนะ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ แล้วก็ดูให้จบคลิปแล้วกันนะ ใครที่เอาคีย์ไม่เป็น แล้วก็สำหรับคนที่ไม่อยากเอาคีย์หรือว่าไม่อยากจะอยากจะนั่ง get key รายวันนะครับ วันต่อวันอะไรแบบเนี้ย ไปซื้อคีย์ได้นะที่เว็บของผมนะ ที่ spectrum sheet dot pro ได้แบบนี้ อันนี้ก็สามารถซื้อคีย์ได้นะครับ ราคาแค่ ร้อยห้าสิบ บาทได้ถาวรนะครับผมค่อนข้างโหดเลยนะครับ แต่อย่าลืมเข้าที่ขอผมด้วยนะทุกคน เรามีปัญหาอะไรแบบนี้ก็สามารถรายงานผมได้นะครับก็ใครที่ซื้อมาแล้วเนี่ย ที่การ redeem เนี่ยมันก็ต้อง redeem ในนี้อยู่ดีนะครับ ก็คือการ ที่เราได้มาจากการซื้อตรงนี้นะครับผม อ่ะแล้วก็จบคลิปแล้วนะทุกคน สวัสดีสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าทุกคน แล้วก็ คลิปหน้าผมว่าจะไปเกรียนคนไปป่วนคนในเซิร์ฟปกตินะครับ แบบใช้โปรอ่ะ ใช้โปรแบบไปเกรียนเลยไปแบบโอ้โหไปฮาเลยไปแบบโดนมันด่าทุกคน ไปปั่นมันอะไปด่าพ่อแม่มันด้วยอ่ะ เออนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เอาคีย์ไม่เป็นดูให้จบนะครับ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน see you again next time นะครับเจอกัน let's go โอเคนะครับสำหรับคนที่เอาคีย์ไม่เป็นนะครับสำหรับเอ่อสคริปต์ของ Spectrum นะครับอันดับแรกก็ใครที่อยู่ใน YouTube ก็สามารถเลื่อนมาใต้คลิปเพื่อเอาสคริปต์มารันได้เลยนะครับผมก็เอาในที่ของผมเองนะครับ จากนั้นเนี่ยก็กดรันไปได้เลยนะครับ execute ไปเลย ครับรองรับทุกตัวรันเลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่าง key system แบบนี้นะครับเราทำการกด get key ตรงนี้นะจะได้ลิงก์มานะครับ เอาไปวางใน Google นะครับหนึ่งทีนะครับพอวางเสร็จเนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้checkpoint แค่หนึ่ง step โคตรง่ายนะครับผมก็ การกดไปก่อนเลยนะอันนี้เป็นการ subscribe and turn notify ของโอเคผมรันให้ดูดีกว่านะทุกคน ขออนุญาตเปิด ซี เอ็ม ดี นะครับเพื่อ make sure นะครับผมนี่ หลังจากเรากด subscribe ไปแล้วแล้วกดกระดิ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะทำการ done นะครับ แต่อันนี้ผมเป็นเจ้าของช่องอะไรอยู่แล้วมันก็เลยแบบไม่ต้อง อันนี้ก็กดไลค์นะครับ ไลค์นะครับ กดไลค์วิดีโอนี้เลยนะครับผมกดไลค์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ กดกลับไปนะจะ done แล้วนะครับ จอยนะครับ จอย Discord เรานะ พอกดจอยมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะมา Discord นี้นะครับแล้วก็กดรับยศอะไรต่างๆนะครับ รับยศแบบนี้นะ พอกดรับยศเสร็จแล้วกลับมาจะขึ้น success แล้วครับผม กดเข้าไปนะจะเข้าลิงก์เวอร์ชันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็โคตรง่ายนะครับผมสำหรับคนติดคนสำหรับคนที่ติด cooldown หนึ่งชั่วโมงนะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือมันเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยเคยมา get อะไรก่อนหน้านี้นะครับ มันก็เลยทำการ นะครับ ก็ขออนุญาตกด โอเคนะครับโฆษณาก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะ กดจนกว่ามันจะขึ้นว่า copy สำเร็จแบบนี้ จากนั้นเนี่ยเราสามารถกดเข้ามาในนี้แล้วก็ทำการกดตรงนี้ enter นะครับไปหนึ่งทีแล้วก็กด เอ่อเช็คคีย์ได้เลยนะครับ จะขึ้นว่าอ่าการเยือนของคุณได้รับได้รับการเยือนแล้วกรุณารันอีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็รันอีกครั้งได้เลยนะครับผม หลังจากเรารันอีกครั้งเสร็จแล้วนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นมันจะเรียบร้อยครับ มันจะขึ้นว่าเออ success แล้วนะครับตอนนี้มัน save key ให้เราเรียบร้อยแล้ว คีย์นี้สามารถใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม เช่น เอ่อ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงยี่สิบสองนาทีนะครับ เก้าโมงเช้าเนาะ ครับ ของวันที่สอง ซึ่งวันที่สาม ตอนเวลา เก้าโมงเช้าเนี่ยนะครับ มันก็จะหมดอายุเองนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะนะครับ อันนี้นะครับผม โอเคนะครับ ใครที่เอาคีย์ไม่เป็นอีกเนี่ยนะครับ หรือถ้าฟังไม่ทันก็สามารถกรอคลิปกลับไปดูได้นะครับ โอเค ขอให้ใช้โป้ยสนุกนะครับผม